มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน s ซ d เด็กไทยแลนด์นะครับ หุ้น TFM หรือว่าบริษัทไทยยูเนียนฟีดมิลพับลิกคอมพานีลิมิเต็ดนะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว TFM นะครับเขาเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายอาหารสัตว์เศรษฐกิจ โดยมีผลิตภัณฑ์หลักได้แก่อาหารกุ้ง อาหารปลา แล้วก็อาหารสัตว์บกต่างๆ แบบครบวงจรนะครับ โดยตัวรายได้นะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบปี สองพันยี่สิบสาม กับปี สองพันยี่สิบสอง ตัวกำไรลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year สินทรัพย์เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ปัจจุบันคิดเป็น PE ถึง สามสิบเก้า เท่ากันเลยนะครับ แปลผลง่ายๆก็ลงทุนราคานี้ก็ สามสิบเก้า ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ พี บี บี Book Value ก็ตึงๆอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ เท่านะครับ แปลผลง่ายๆเข้าซื้อราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของมัน หนึ่งจุดห้า เท่าถ้าเทียบ Asset ที่มีทั้งหมดนะครับ ตัว DE ratio โดดเด่นอยู่นะครับหนี้สินต่อทุนค่อนข้างต่ำนะครับ ได้น้อยกว่า หนึ่ง เคสนี้ได้ ศูนย์จุดสามห้า เท่านะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับบริษัทที่มีหนี้สินต่อทุนเยอะกว่านี้นะครับ ถ้ารอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround น่าจะจ่ายปันผลได้มากกว่านี้นะครับ เพราะปันผลปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เท่าอาจจะเป็นจากตัวหุ้นที่ค่อนข้างตึงแล้วก็ over value นิดๆนะครับผมเพื่อนๆใดสนใจเรื่องของหุ้นผู้ผลิตอาหารสัตว์เศรษฐกิจแบบครบวงจรทั้งกุ้งปลาแล้วก็สัตว์บกต่างๆ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมเชิง VI ทำการบ้านกันก่อนลงทุนนะครับสำหรับบริษัท TFM นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับโดยตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ายังไม่มี MACD นะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้าตลาดนะครับ Data ยังไม่มากพอที่จะ interpret เป็น Time Frame มัน MACD นะครับ ไม่เป็นไรครับ สายเทรดอย่างเราดู Time Frame หลัก Time Frame อื่นได้นะครับ ไปดูตัว Time Frame Week นะครับ Time Frame Week ก็พบว่ามี MACD แล้วนะครับผม มีการตัดขึ้นของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปนะครับ มี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อใน ภาพระยะกลาง time frame week เพื่อจะเล่น time frame week ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ รอสัญญาณ take profit ทำกำไรตอนที่ MACD เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง signal line ลงไปแล้วก็ปรากฏแท่ง histogram แท่งสีแดงแท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame นะครับ ไปดูตัวภาพระยะสั้น time frame day นะครับ พบว่ามีการตัดขึ้นของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสี line สีแดงขึ้นไปนะครับ มี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำนะครับผมเพื่อนที่เล่น time frame day ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ ผมรอสัญญาณ take profit ทำกำไรตามสูตรนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย mindset money management การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ